โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาในเกมของ ดราก้อนบอล Z Dokkanbattle อีกครั้งหนึ่งนะก็มาต่อจากซีรีส์เดิมของเราในช่วงนี้ก็คือ Extreme Super Battle Road นะครับด่านที่ 29 29ป่าวะ ที่เท่าไหร่วะ <laughs> ต้องบอกว่าด่านที่ 20 ป่ะ ขอเช็คดิ ไม่รู้จำไม่ได้ ความจำเสื่อม ด่านที่ 20 ต่างหากครับผม 20 ถึงด่านที่ 30 นะครับผม ไม่ 20 ดิ 21 นะ 21 ถึง 30 นะก็นี้คือใกล้ที่จะจบอวสานซีรีส์นี้สักทีหนึ่งในช่วงนี้นะครับ ก็เหลือแค่ 2 cat สุดท้ายแล้วนะครับ เรามาต่อจากที่พี่แล้วคือ cat ของ Future Saga ต่อไปคือด่านที่ 29 นี่ก็คือ cat ของ Full Power นั่นเองนะครับผมพลังเต็มเปี่ยมพลังเอ่อล้นนะครับผม ซึ่ง cat Full Power ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็น cat ที่ ทั้งตัวละครตัวดีและตัวละครตัวร้ายเนี่ยมันจะมีแบบ อยู่ด้วยกันได้อะเพราะว่าเป็นตัวละครเป็น cat ที่แบบ ใครๆก็สามารถติดใน cat นี้ได้ไง มันขอแค่พลังเต็มเปี่ยมก็พอแบบมีพลัง Full Power ก็พอแล้วอะ ไม่ต้องแบบสามารถปล่อยขึ้นเต่าได้หรืออะไรได้อย่างนั้นเนี่ยตัวละครตัวร้ายตัวดีจะมีกันแบบมากหน้าหลายตามาก นั่นก็หมายความว่าคุณก็สามารถจัดทีมในการผ่านได้หลายทีมเช่นกันนะครับ แต่ว่า ผมไปลองดูมาแล้วนะครับ ทีมที่มันสามารถผ่านได้แบบไวๆที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นทีมของเฟเซอร์ฟ้าเวอร์ไวก็คือทีม Swan Enemy นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มัน damage แรงนะครับ มันรีบจบได้มันตีสะใจไง แล้วอีกอย่างคือศัตรูในด่านเนี่ย เป็นศัตรูของตัวละครตัวดีด้วยนะครับทำให้ตัวละครตัวร้ายจะตีเข้าได้แรงเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วอย่างมันเจอโกคูนะครับใน phase ที่ 3ทำให้ฟรีเซอร์ฟ้าเวอร์ไวมันสามารถตีติด critical ได้ 100%ไง ก็เลยทีมฟรีเซอร์ฟ้าเวอร์ไวเนี่ยเป็นทีมที่จะเหมาะกับการ เล่นใน cat Full Power มากๆนะครับ มันจบไวแค่นั้นเองนะครับผม ก็ถ้าใครอยากเล่นแบบจบไวๆ เน้น speedrun ก็ได้ใช้ทีมฟรีเซอร์ฟ้าแหละครับผม เข้าทางสุดแล้วนะฮะ โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมไปรีเพื่อนมาเฉยนะ ไม่ต้องตกใจนะครับผม ซึ่งนี่ก็คือทีมฟรีเซอร์ล้วนของผมนะครับนะเป็นฟรีเซอร์ all star เลยนะ ไม่ได้มีตัวละครตัวอื่นมาแจมอย่างใด นะครับ ไอตัวละครสีแดงก็เป็นฟรีเซอร์เหมือนกันนะ เป็นตัวละครสีขาวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นฟรีเซอร์แบบร่างเขางอกได้ เออ ถามว่าโอเมก้าเชลอนนี่เอามาทำไมเนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้ผลผู้นำใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆผมเอามาคือตั้งใจเอามาเพื่อ 2 อย่างเลยนะ อย่างน้อย1เนี่ยมันสามารถ ลด ATK ฝั่งตรงข้ามได้ 40%นะครับ แล้วก็ 2 มัน support ให้กับ cat นี้นะครับ cat Full Power คีบวก2 ATK บวก 40 อย่างนั้นเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เหมาะกับการเล่นแบบ speedrun มาก ๆ เลย ได้ทั้งการ support ฝ่ายตรงเอง 40% ATK นะครับ หักลบ ATK ฝ่ายตรงข้ามด้วยอย่างเงี้ยถือว่าดีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเอามาก็ น่าช่วยได้นะครับ เพราะเราใช้ item หนูเนี่ยได้ลบ ATK ฝั่งตรงข้ามไป 40%แล้วเอามา combo กับ โอเมก้าเชลอนแดงนี่คือศัตรูจะตีเราไม่เข้าเลยนะ เออ นะครับ นะ ถึงแม้มันจะไม่ได้ผลผู้นำก็ช่างมันเถอะครับผมเพราะว่าตัวมันเองมันมีค่าให้มาหยิบมาเล่นได้ดีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วไอโอเมก้าชลอนแดงนะมันดีในด่าน Sbr มากอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม โอเค turn แรก อันนี้เราเปิด turn มาเจอฟรีเซอร์ฟ้าแบบ double เลยนะฮะเอาจริงก็ไม่ได้ดีเด่เท่าไหร่หรอกจริงๆมันควรโผล่มา ตัวละ turn ซะมากกว่านะฟรีเซอร์ฟ้า turn 1 turn 2อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เป็นไรมันก็ไม่ได้เสียหายมากหรอกแต่เราก็ไปค่อยจัด turn ใหม่ก็ได้นะ แต่มันจะเสียเวลานิดหน่อยตรงนี้นะครับผม ผมเลยบอกว่าถ้าเราเปิด turn มาเจอฟรีเซอร์ฟ้าอยู่คนละ turn กันจะดีมากกว่า นะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกไม่ได้แย่หรอกนะฮะ เพราะว่าเราเล่นแบบเพื่อเอาเวลา speedrun อยู่แล้วนะครับ ยิ่งเจอฟรีเซอร์ฟ้า turn เดียวกันก็ยิ่งจะไปไวกว่าเดิม turn แรกนะ ตอนนี้ก็ปาไปแล้วครับเทนฮังกับเจ้าสึเหลือครึ่งหลอดและเกือบตาย นะ คิดว่า turn นี้ไม่น่ารอดนะพี่เทียนของเรานะครับ ตัวละคร damage มันเยอะเกิน turn นี้ ยังไงก็ไม่น่าจะรับ damage ได้ไหวนะครับมีฟรีเซอร์เขียว4.4 ล้าน ชนะทางสีซะด้วยครับคิริคอนตายไหม ไม่ตายจริงเหรอ ไม่ตายซะด้วยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ฟรีเซอร์กล้ามโตจัดการให้เนี่ย นะ เตะยอดหน้ามาเลยไม่รู้นับกี่ศพเนี่ยรับไปซะ ส้นตีนแย้อวกาศคนนี้แหละนะหนักมากๆนะตามสไตล์เดิมนะครับทีมฟรีเซอร์เวอร์ไวมันเป็นทีมระเบิด damage อยู่แล้วแหละ ดังนั้นคือไม่ต้องห่วงเลยนะมันจบไวมากๆนะครับผม ตามนั้นเลยนะฮะ โอเคโอเค มา ฟึบแบบนี้ ลูกแก้วไม่ได้ช่างมันครับฟรีเซอร์ฟ้าช่างมันครับฟรีเซอร์ฟ้ามันไม่ได้ตีแรงอยู่แล้วนะครับผมแค่เอามาเป็นตัวละครสายแท้งเฉยๆตรงนี้ น่าอย่าไปใส่ใจมากเท่าไหร่นะฮะ โอเค ดูเหมือนว่าเราอาจจะยังจบ turn นี้ไม่ได้หรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่นะฟรีเซอร์เหลืองเราตีแรงนี่ ตี critical ได้ไหมล่ะ ฮึบไม่คีครับถ้าคีจะเจ๋งกว่านี้เยอะมากเลยนะ แต่เบิ้ลคีว่ะ เบิ้ลคีก็มันคงจะตีไม่ตายคีหรือว่าไม่ใช่มาเบิ้ลคี ให้ตายเหมือนกันนี่ก็เหมือนกันเหรอโอ้โห เหมือนเกมมันจงใจกวนผมอะ ฟรีเซอร์เหลือง golden ก็เบิ้ลคีเบิ้ลธรรมดาคี นะฟรีเซอร์เหลือง EZA กล้ามโตก็เบิ้ลธรรมดาคีแต่ตีไม้ตายไม่คี เป็นอะไรกัน นะ ให้ตายเถอะ โอเคมาครับ phase 2ใช้กับโกฮังกับวิเดลแล้วก็ทังกับโกเทนซึ่งก็ มาตัวละครสีแดงกับสีเขียวนะครับ โอเคทีนี้เราก็จะให้ฟรีเซอร์ฟ้าของเราย้ำใส่ตีใส่โกฮังวิดีโอไปเลยนะครับผมแบบนี้ ส่วน โกลเด้นฟรีเซอร์เนี่ยตีใส่ทั้งโกเทนไปนะครับแบบนี้ โอเคก่อนอื่นนะครับใช้เทมไปก่อนแล้วกันอย่าลืมนะฮะสำคัญมากนะเพราะถ้าคุณพลาดแล้วคือคุณจะพลาดเลยนะคุณจะไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขใหม่ได้แล้ว นะครับมันจะไหลไปตามสายน้ำไปเลยนะแก้ไขกลับใหม่ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาจะทำอะไรต้องคิดไต่ตรองดีๆก่อนจะกดนะครับ คือเวลาจะกด ตัวละครที่3ของช่องพยายามดูก่อนว่า turn นั้นเราโอเคหรือยัง เรา perfect plan ไหมอะไรเงี้ยแล้วค่อยกดตัวละครช่อง3ให้มันสามารถเล่นไปต่อได้นะครับ แต่เมื่อกี้กูโดนโกเทง3ไม่ตายเข้ามา 200,000 กว่า โดนดักหน้าก็อย่างนี้แหละครับผมมันแพ้ทางท่าได้ส่วนหนึ่งนะครับก็เลยโดนตีแรงแต่ไม่เป็นไรได้อยู่ นะ ก็แค่เลือดเหลือครึ่งหลอดก็ไม่ได้ตายใช่ไหมล่ะไม่ได้แปลว่าตายก็แค่เหลือครึ่งหลอดแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องกลัวตายหรอกผมบอกเลย มันแค่ครึ่งหลอด เรายังรันได้ไปไกลกว่าอีกเยอะนะฮะ โอเค โกฮังวิดีโอเกือบตายแล้ว ผมไม่รู้ว่าฟรีเซอร์ฟ้าตัวละครสายแท้งมันจะฆ่าได้หรือเปล่านะ damage น่าจะประมาณหลักเกือบ2 ล้านได้นะครับ โอเค stun นะเจ๋ง 1,700,000 ตายเปล่าวะ เฮ้ยผมลืมเปลี่ยนเป้าหมายนี่หว่าโอ้ขออภัยลืมเปลี่ยน target เมื่อกี้ฟรีเซอร์ฟ้าไปตีใส่ทั้งโกเทนนะครับผมลืมเปลี่ยน <laughs> อันนี้ลืมจริงลืมจริง แต่ว่าอะไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะฮะโอเค มา โอเค ฟึบแบบนี้ ฟรีเซอร์เหลือง EZA ไม่ได้แม้ตายนะเนี่ยลูกแก้วไม่ได้ลูกแก้วไม่ไหวเท่าไหร่นะลูกแก้ว เอาจริงก็ไม่ได้ผิดที่ลูกแก้วหรอกผิดที่ตัวละครมันเองที่มันได้คียากก็ส่วนหนึ่งแหละ นะ แต่ก็เข้าใจตัวมันเก่าแล้วนะครับทำไงได้นะครับตัวสมัย EZA ยุคแรกๆก็แหละ มันไม่ได้เหมือนตัวละครสมัยนี้จะมีคีบวกมาให้จาก passive อะไรอย่างงี้ไง เอาจริงฟรีเซอร์เหลือง EZA ก็มีแต่ว่าต้องไปเล่นช่องแรกซึ่งแบบเป็นจุดที่แบบว่าอันตรายมากกว่าซะมากกว่านะ เอาตัวละคร บางๆไปเสี่ยงรับตีนช่องแรกนี่คือมีสิทธิ์ตายโหงแบบสูงมากๆนะครับผม โอเค ทีนี้ก็จะเหลือแค่ทั้งกับโกเทนแล้วนะฮะ แต่ดูเหมือนเราอาจจะมีปัญหาตรงนี้นิดหน่อยมันฆ่าไม่ตายไงฟรีเซอร์ฟ้าเราตีไม่เข้าไปแค่ทางธาตุ แต่ฟรีเซอร์เขียวติดเบิ้ลเยี่ยมไปเลย คีอีกรอบนึงคีอีกรอบนึงด้วยนะฮะ เสียดายแฮะฟรีเซอร์เหลืองไม่ได้แม้ตายไม่งั้นผมว่าทั้งโกเทนน่าตายแล้วแหละจริงๆนะ ไม่ได้แม้ตายนะฮะ ไม่เป็นไรครับมา ฟรีเซอร์ฟ้า active เข้าไปเลยยังไงก็ต้องตายอยู่แล้วเรียบร้อย2,200,000 นะเป็น active ที่แบบการันตีความตายอ่ะ มันการันตีความตายจริงๆเพราะว่าก่อนจะใช้ได้มันก็ต้องให้มันศัตรูมันเลือดต่ำกว่า 30% ใช่ไหมล่ะการที่ว่าศัตรูมันเลือดต่ำกว่า 30% แล้วจะรอดจาก active ฟรีเซอร์นี่คือเป็นไปได้ยากมากนะครับผมแทบเป็นไปไม่ค่อยได้เลยก็ว่าได้ นะ โอเคมา บูมานี้ไปครับบวก ATK แล้วก็ item หนูไปครับป้องกันไปอีกหนึ่งชั้น แล้วก็กันทับไปเลยครับกลัวให้มัน ไม่ต้องให้มันตายอ่ะกันแบบไม่ต้องตีอะไรให้มันเข้าแล้วนะครับผมโอเค แล้วก็จะให้ฟรีเซอร์เวอร์ไวตีใส่เบต้าโกคูเลยนะครับเพราะว่ามันในนั่นอย่างน้อยมันก็ ตี critical ได้ไงเพราะว่าศัตรูมันชื่อว่าโกคูนะครับผม คือของชื่อว่าโกคูก็สามารถตี critical ได้แล้วนะ ไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นการ์ดแบบโกคูเดี่ยวๆนะครับผมอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับ ผมเลยบอกไงว่าเวลาเจอใน phase ที่3จะเริ่มสบายหน่อย สำหรับตัวละครของฟรีเซอร์เวอร์ไว เพราะว่ามันจะรีบปิดฉากไอ โกคูเบต้าได้ไวมากจริงเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะฮะว่าไวยังไงนะฮะ นี่ครับตัวเพื่อน7ล้าน damage ตีคิชัวร์100%แล้วได้เบิ้ลไป6ล้าน2ถ้าเบิ้ลเพิ่มจากกระดานนี่คือผมว่าโกคูเบต้าไม่น่ารอดนะครับ จะติดไหม ติดด้วย รอดเปล่าวะอาจจะแค่เกือบตายนะครับอาจจะรอดนิดหน่อย แต่ก็เกือบจะตายอ่ะเกือบหมดลมหายใจกูว่าตายมากกว่า <laughs> ไม่ตายนิดเดียวโอ้ย ตามนี้ครับนะ เลือดเยอะแหละเข้าใจอะเฟสท้ายแล้วต้องเก่งๆไว้ก่อนเลือดเยอะไว้ก่อนนะ แต่ก็น่าเหลือเชื่อนะสามารถรับ damage ฟรีเซอร์ฟ้าแบบ10 กว่าล้านได้และคือ critical ทุกหลอกนี่คือรอดมาได้ก็ถือว่าด่านจริงๆแล้วด่านมันถึกเอาเรื่องเลยนะเนี่ย ผมไม่รู้เลยว่าถ้าเราไม่ได้มีฟรีเซอร์ฟ้ามันคงจะยากกว่านี้เยอะจริงๆนะฮะ ถ้าเป็นสมัยก่อนแบบว่าฟรีเซอร์ฟ้ายังไม่ได้มาในเกมอ่ะโอ้โหน่าจะตึงมือใช้ได้นะพวกด่านอะไรอย่างเงี้ยพวกด่านแบบ ที่มันต้องใช้ฟรีเซอร์ฟ้าในการผ่านนี่คือแบบน่าจะ ยากเอาเรื่องเลยก็ว่าได้ โอเค นะครับ รอบนี้เราไม่ได้โดนดักหน้านะฟรีเซอร์ฟ้าของเรา แต่ก็ไม่เป็นไร นะครับก็น่าจะใกล้จบแล้วแหละเหลือแค่ตัวละครตัวเดียวเดี่ยวๆละ ผมไม่น่าจะมาแพ้เพราะอะไรอย่างนี้หรอกมั้งเนาะ หรือเปล่าอาจจะแพ้ได้นะอย่าประมาทแล้วกันเพราะว่า turn หน้าเราหมด item แล้วด้วย และคือดูทรงเราก็ไม่สามารถปิด job ได้ภายใน turn นี้ด้วยนะฮะ ถ้า turn หน้าเราเปิดมาแย่นี่คืออาจจะตายได้เหมือนกัน ต้องลองดูนะครับผม โอเค แต่น่าจะรอดแหละ นะ ฟรีเซอร์เหลืองกล้ามโตโดนไม้ตายเข้ามาเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่น่าเข้าแรง 6-7 หมื่นโอเค เพราะว่าเมื่อกี้มี debuff ATK ฝ่ายตรงข้ามมาให้นะครับจาก ไอ้นั่นจาก skill ของโอเมก้าเชลลอนแดงนะครับโอเคสบายแล้วครับไม่โดนดักหน้าไม้ตายก็น่าจะปิด job ได้ตรงนี้ ชิวๆจัดการเลยฟรีเซอร์เหลือง golden จริงๆผมกะให้ฟรีเซอร์ฟ้าเป็นคนจัดการซะมากกว่านะเพราะว่าผมคิดว่าฟรีเซอร์เหลืองไม่น่าจะปิดฉากได้ภายในการโจมตีครั้งเดียว <laughs> นะ damage 4,400,000ไปเลเซอร์จิ้ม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 เข้าไปฮะ คู่รักฉันเกลียดเหลือเกินนี่จัดการคู่รักเลย 7,300,000นะครับฟรีเซอร์ฟ้าคนปิดฉากไปฮะ ทำลายดวงดาวทิ้งไปเลยกูเกลียดคนรักกันอิจฉาเว้ยตูมระเบิดดาวทิ้งฮะ เมื่อฟรีเซอร์ฟ้าเป็นคนขี้หึงหรือว่าไม่มีแฟนนะครับผม โดนระเบิดดาวไปดิ เรียบร้อยก็จบไปอีกด่านของด่าน EXSBR ด่านที่29นะครับก็เป็นด่านรองสุดท้ายแล้วนะเกือบสุดท้ายก็เดี๋ยวมาต่อกันเลยไปในคลิปหน้าก็คือขัดของ Android นะครับเป็นขัดสุดท้ายและก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย